ภาษาไทยใช้ให้ถูก
ในยุคที่เศรษฐกิจฝืดเคือง ข้าวของแพง ค่าแรงไม่ได้ขึ้น การทำมาหากินไม่คล่อง ทำให้โจรผู้ร้ายชุกชุม คนที่มีฐานะค่อนข้างดี ไปจนถึงร่ำรวย ต่างก็เกรงกลัวโจรผู้ร้ายจะมาจี้ชิงทรัพย์ ดังนั้นหลายๆคนจึงไม่กล้าที่จะใส่เครื่องประดับของจริงกัน แต่หันไปใส่ของเก๊แทน ของเก๊ คำว่าเก๊ก็คือของปลอม หมายถึงของที่ทำปลอมของมีค่า เช่น สร้อยเก๊ ทองเก๊ เงินเก๊ เป็นต้นค่ะ เก๊ สระเอกอไก่ไม้ตรี เก๊ เป็นคำที่มาจากภาษาจีน เรามักใช้คำนี้กันในชีวิตประจำวัน เช่น คุณนายคนนี้แกใส่แต่ของเก๊ สร้อยคอเก๊ ต่างหูเก๊ แหวนก็เก๊ ทั้งเนื้อทั้งตัวมีแต่ของเก๊ทั้งนั้น เก๊เป็นภาษาปาก ถ้าหากเป็นภาษาทางการ หรือภาษาเขียน เราจะใช้คำว่า ปลอมค่ะ